จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีชื่อเสียงด้านการจับช้าง เลี้ยงช้าง การทอผ้าไหม ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ มีผู้คนหลายเผ่าพันธุ์และภาษา มีประชากรเป็นชาวเขมรถิ่นไทย พบมากที่สุดในจังหวัด และรองลงมาคือชาวกุย อพยพมาจากอัตตปือแสนปาง ประเทศลาว และกำปงจาม ประเทศกัมพูชา และอาศัยร่วมกับกลุ่มชนชาวอีสานทางตอนบนของจังหวัด โดยในอดีตยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ทั้ง 3 กลุ่มมักถูกเรียกรวมกันว่าเขมรป่าดง คำขวัญ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม สัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตราประจำจังหวัดสุรินทร์คือ รูปพระอินทร์ประทับบนหลังช้างเอราวัณ ด้านหน้ามีครุฑพ่าห์และด้านหลังเป็นภาพปราสาทศรีขรภูมิ ซึ่งสัญลักษณ์เหล่านี้สะท้อนถึงความสามารถด้านการจับช้าง และการสร้างปราสาทหินของจังหวัด ต้นไม้ กันเกรา ดอกไม้ กันเกรา สัตว์น้ำ ปลานวลจันทร์น้ำจืด จังหวัดสุรินทร์มี 17 อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอชุมพลบุรี อำเภอท่าตูม อำเภอจอมพระ อำเภอปราสาท อำเภอกาบเชิง อำเภอรัตนบุรี อำเภอสนม อำเภอศรีขรภูมิ อำเภอสังขะ อำเภอลำดวน อำเภอสำโรงทาบ อำเภอบัวเชด อำเภอพนมดงรัก อำเภอศรีนรงค์ อำเภอเขวสวศิรินทร์ อำเภอโนนนารายณ์
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ